Complete ที วี ตะลุยงาน Computex สองพันสิบสี่ สนับสนุนโดย Gigabyte Daiwa Natural Thermaltake ที ที Esport Lusa ทู และ Corsair
แบรนด์ดังอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ใช้สำหรับการทำงานหรือว่า Workstation คอมพิวเตอร์รวมไปถึงเซิร์ฟเวอร์ด้วยก็คือ Supermicro นั่นเอง และตอนนี้ผมก็อยู่หน้าบูธ Supermicro แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าภายในบูธมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ไปกันครับ Supermicro เองจริงๆจะมี Motherboard แล้วก็ตัวเคสหลักๆนะฮะที่จำหน่ายในรูปแบบของ Workstation หรือว่าการทำงาน ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่เป็น เอ็กซ์ เก้า Series นะฮะ ก็คือเป็น Motherboard ที่รองรับ Xeon เป็น Dual จี พี ยู สอง ตัวนั่นเอง จะสังเกตว่า สล็อตแรมกับ ซี พี ยู จัดเต็มครับ ก็เป็น Motherboard ที่เอาไว้ใช้ในบริษัทที่ต้องการความแรงหรือว่าต้องการเก็บข้อมูลเยอะๆ ซึ่งสามารถเลือกใช้บอร์ดจาก Supermicro นะครับ เพราะว่าเหมาะกับการทำงานรูปแบบของ Workstation หรือ Server มากครับ ในส่วนของเมื่อสักครู่ที่เราได้ดูไปนะครับ เป็น Motherboard รูปแบบของ Dual ซี พี ยู Xeon สำหรับโซนนี้ครับ เป็น เอ็กซ์ สิบ Series ก็คือเป็น Motherboard ที่รองรับ Xeon แต่ว่าเป็นแบบ Single ซี พี ยู นั่นเองฮะ ใช้รหัส เอ็กซ์ สิบ ก็แน่นอนว่าสำหรับผู้ที่ใช้ Single ซี พี ยู ก็อาจจะใช้เป็นแบบ Personal Computer สำหรับการทำงานโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นงานกราฟิก หรือว่างานประมวลผลสถาปนิกต่างๆนะฮะก็สามารถเลือกใช้บอร์ดรูปแบบนี้ได้ แต่ตรงนี้นะฮะที่เราเห็นไม่ใช่เพียงแค่ส่วนของงาน Workstation การทำงานหรือว่าเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น ทาง Supermicro ก็มีการออกซีรีส์ เก้าสิบเจ็ด ออกมาด้วยสำหรับการใช้งานทั่วไปนะฮะอยู่ด้านบนตรงนี้ ตรงนี้เป็นรหัส ซี เจ็ด แซด เก้าเจ็ด โอ ซี อี หมายความว่า โอ ซี อี ก็คือสามารถ Overclock ได้นั่นเองก็เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้งานทั่วไปหรือว่าต้องการ Overclock บ้างนะฮะโดยใช้บอร์ด Supermicro ปกติเราไม่เคยเห็นบอร์ด Supermicro ที่ออกมาแล้วดูแบบสีสันฉูดฉาดแบบนี้ นี่ออกมาสีดำตัดส้มนะฮะมี sink พอร์ตไฟเลี้ยง แปด pin ก็แน่นอนว่า แซด เก้าสิบเจ็ด เป็นซีรีส์ใหม่ที่เพิ่งออกตัวแล้วก็เพิ่งเปิดตัวกันมานะฮะสำหรับบอร์ดแต่ละแบรนด์ Supermicro ก็จัดมาฮะ จะสังเกตว่าตรงนี้มีปุ่ม ซึ่งบอร์ด Supermicro ในรุ่นซีรีส์ก่อน เราก็เคยรีวิวไปแล้วนะฮะ เป็นปุ่ม Overclock สาม step นะครับ รองรับการทำงานแล้วก็เล่นเกมได้ด้วยสำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานทั้งสองอย่างควบคู่กันไปนะครับ โอเคครับ ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจต้องบอกว่าเด็ดมาก และตอนนี้ครับอย่างที่บอกเราอยู่ในส่วนของไฮไลท์เด็ดของ Supermicro ที่ผมให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ตรงนี้ครับเป็น NVIDIA Grid นะฮะซึ่งตอนนี้เครื่องที่เขาติดตั้งเป็น เค หกพัน จำนวน แปด ตัว ถามว่าเอาไว้ใช้อะไร แน่นอนครับว่าต้องรันงานประเภทแอนิเมชันแน่นอน ก็สำหรับงานกราฟิกหรือว่าแอนิเมชันการขึ้นโมเดลต่างๆ ต้องใช้พลังงานของ จี พี ยู เป็นอย่างมาก ซึ่งตัวนี้ เค หกพัน เป็นตัวรุ่นสูงสุดของ NVIDIA Quadro ที่มีณปัจจุบันเขาใส่ไปถึง แปด ตัว อันนี้แค่การ์ดจอนะ ลอง ลองคำนวณกันดูแล้วกันว่าเท่าไหร่ ไม่รวมถึงตัว system อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น แรม ซี พี ยู หรือ Motherboard รวมไปถึงตัวเคส ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าติดตั้งฮาร์ดดิสก์ได้จำนวน ยี่สิบสี่ ตัว ด้านหน้า เด็ดมากครับ ก็อันนี้เขาโชว์การ run system ต่างๆ ซึ่งต้องบอกว่าการ run วิดีโอแบบนี้ไม่ระคายเคืองสักนิด จริงๆ ถ้าเกิดมีการขึ้นโมเดลหมุนอะไรอย่างนี้จะเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะนี่เป็นส่วนไฮไลท์ที่ทางเราให้ความสนใจเป็นอย่างมากฮะก็บริษัทไหนสนใจหรือยังไงก็เอาไปใช้ได้นะ แน่นอนว่าอันนี้ไม่ได้ใช้คนเดียวแน่นอนก็ใช้ทั้งองค์กรนะองค์กรใหญ่ๆที่สำหรับที่ต้องการในการ run งานกราฟิกต่างๆนะฮะก็ทางบริษัท Deva Natural เป็นผู้นำเข้ามาจำหน่ายนะฮะเกี่ยวกับสินค้าของ Supermicro ต่างๆ โอเคครับ ก็อันนี้เป็นส่วนของ Supermicro ก็หมดไปแล้ว งาน Computex สองพันสิบสี่ ยังมีอะไรเด็ดๆ อีกเยอะแยะมากมายฮะคอยติดตามชมครับ